สวัสดีครับ เราอยู่กันที่อู่ปาริชาติเพลาลอยครับ อู่ปาริชาติเพลาลอยของเรานะครับ รับเสริมแหนบให้กับรถบรรทุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถคอก หรือว่ารถตู้ทึบ หรือว่าจะเป็นรถส่วนตัวที่ทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับ จะเสริมแหนบเพื่อจะเอารถไปบรรทุกนั้น ก็คิดถึงอู่ปาริชาติเพลาลอยนะครับ อู่ปาริชาติเพลาลอยของเราอยู่ที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีครับ กดใน GPS หรือแผนที่ได้เลยเขียนว่าอู่ปาริชาติเพลาลอยนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่จะเสริมแหนบนะครับ เพื่อเอารถไปใช้การบรรทุกนั้น ไม่ว่าจะเสริมแหนบมากหรือว่าจะเสริมแหนบน้อยนะครับ ก็ติดต่อมาทางอู่ปาริชาติเพลาลอยของเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเสริม 1 แผ่น เสริม 2 แผ่น 3 แผ่นนะครับ หรือว่าจะอยากเสริมแบบไหน อยากจะจัดทรงแบบไหนให้มันย่อ หรือว่าให้มันเป็นทรง standard ก็ทักทายมาพูดคุยกันได้นะครับ รวมไปถึงการวางเพลาลอยนะครับ หรือการติดตั้งเบรกมือนะครับ เพลาลอยบางรุ่นนะครับเขาก็ไม่มีเบรกมือก็มีบางท่านอาจจะไปวางเพลาลอยมาแล้ว เบรกมือไม่มีนะครับ เวลาจอดรถก็ลำบาก เวลาจะจอดลงไปซื้อของจะไปจอดฉี่ข้างทาง หรือว่าจะจอดไปทำธุระอะไรก็แล้วแต่อยู่ข้างทาง บางครั้งมันก็ทำให้การจอดรถนั้นลำบาก แต่ถ้าเรามีเบรกมือช่วยนั้นมันก็ดีครับนะฮะชุดนี้ก็เป็นแผงเบรกมือนะครับ เวลาเราจอดรถเราก็ดึงเบรกมือไว้นิดนึงเพื่อกันรถไหลนะครับวันนี้เราก็ติดตั้งเบรกมือเข้าไปนะครับ เบรกมือก็ใช้สายเบรกมือตรงรุ่นกันไปเลยครับนะฮะโอเคนะ เพื่อนๆคนไหนที่อยากจะมาเสริมแหนบก็มาได้นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย เป็นรถคอกรถตู้ทึบ รถวิ่งงานต่างๆ อยากจะเสริมแหนบมากเสริมแหนบน้อย อยากจะติดตั้งวางเพลาลอย หรือว่าอยากจะเปลี่ยนโช้คนะครับ โช้คเราก็มีของ Armada แล้วก็ของ Autopus นะครับ เริ่มต้นที่ราคา 2,600 2,800 3,000 ถึง 4,000 บาทก็มีนะครับ เพลาลอยก็ควรที่จะต้องมีเบรกมือด้วยนะ เพื่อนๆ คนไหนสนใจที่อยากจะเสริมแหนบก็ติดต่อมาทางเราได้นะครับ เรารับติดตั้งวางเพลาลอยนะครับ แล้วก็เสริมแหนบด้วย สายบรรทุกอยากจะเสริมแหนบแบบไหน ติดต่อมาได้เลยแหนบเรามีนะครับ เริ่มต้นที่ 16 มิลก็มีนะครับ แล้วก็จะเป็น 20 มิลก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อธรรมดาทั่ว ๆ ไป หรือว่ายี่ห้อสามมิตรนะก็มีหมดเลยนะครับแหนบก็จะมี 2 ราคานะครับ อย่างถูกนิดหน่อยกับประมาณราคาย่อมเยาก็มีราคาสูงๆก็มีอยากได้แบบไหนบอกเราได้นะครับ โอเคนะ เช้านี้เราอยู่กันที่อู่ปาริชาติเพลาลอยครับ รับติดตั้งวางเพลาลอยด้วย แล้วก็เสริมแหนบรถบรรทุกให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ อย่าลืมทักทายมานะครับ เบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นอยู่ในคลิปเลยนะครับ